สวัสดีแฟนเพจ mxhouse ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอวันนี้เป็นการรีวิวต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ซึ่งเรายังอยู่ในหัวข้อของ GAERNE Fastback รุ่น Endurance นะครับ เมื่อวานเรานำเสนอเป็นตัว Yellow Fluor นะครับ หรือสีเหลืองสะท้อนแสงนะครับ แต่วันนี้มีอีกหนึ่งตัวที่เราจะมานำเสนอนะครับ อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับ Fastback Endurance ถ้าเป็นรหัส Enduro จะมีเฉพาะสีดำเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้สีดำจะไม่เหงาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเติมสีใหม่เข้ามาในแคตตาล็อกนะครับ นั่นก็คือสี Brown สีน้ำตาลตัวนี้ฮะ นี่เดี๋ยวผมลองพาทัวร์รอบๆตัวรองเท้าสี brown ตัวนี้นะครับ โครงสร้างวัสดุทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะนี่คำว่าพื้น Enduro นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ จะมีดอกยางเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่สีน้ำตาลตัวนี้สวยนะครับ แต่ว่าตรงโลโก้ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ รวมไปถึงตัว grip lock ตัวนี้นะฮะ ก็ทำออกมาเป็นสีดำนะครับ ส่วนปกติเนี่ยจะเป็นสีโครม สีโครมก็คือสีเงินนะฮะ สี silver เนี่ยนะ แต่เราเรียกว่าสีโครมนะ นี่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสีดำล้วนเลยนะครับ ดำทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค สาเหตุที่ทำออกมาเป็นสี brown ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ครอบคลุมผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนสีดำอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นทั้งขี่ touring ด้วย Enduro ด้วยนะครับ มีรถ 2 คัน 2 สไตล์นะครับ Enduro ก็เอาเข้าป่าได้ ขี่ touring สีก็กลมกลืนนะครับ เป็นสีแบบนี้นะ มันเหมือนให้ feel แบบรองเท้าหนังอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่หนังนะครับ สีดำตัวนี้ไม่ใช่หนังนะ ยังเป็นวัสดุเหมือนเดิมนะครับ เป็น PU เหมือนเดิมนะฮะ พื้น Enduro นะฮะ โอเค ราคาก็เท่าเดิมนะครับ 12,500 บาท สีใหม่ป้ายแดงนะครับ GAERNE Fastback Endurance ลงท้ายด้วย Enduro และสี Brown นะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ชมกันแล้วนะฮะ ยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ mxhouse นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราตอบช้าก็สายตรงเข้ามาได้ที่ 0832439646 นะครับ เราตอบเองนะสำหรับวันนี้ก็ mxhouse Today วันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามที่เพจ mxhouse ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ